นี่เห็นปะ
นี่เห็นแบบไม่ดีจัง
นี่ นี่อันนี้ยังเล่นง่าย
ไปนั่นไปขี่รถไป ไปลงหาปูเด้อ ไป
หุ่นบอบบาง
เอาสองย่อนี่ไปเลย
หุ่นผิว ฮะ อันนี้คือ
ขิงดองค่ะ
ขิง ขายไงครับ
กระปุกละ 100 ค่ะ
100 150 เอาไหม
100 ค่ะ อร่อยนะคะ
อันนี้กระเทียม นี่กระเทียม
กระเทียมก็ 100 ค่ะ
ฮะ ฮะ อันไหนลูก นั่นเนี่ย เนี่ย เอาป่ะ อ๋อ
แล้วก็ตุ่น
แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ 180 ค่ะใหญ่ อันนี้ 160 เล็กค่ะ
106 กับ 108 ไม่กล้ากิน ไม้กวาดขายไงครับ
แล้วก็มีด้ามละ 50 กับ 80 ธรรมดา 50 ค่ะ
นะครับ เขามาซื้อของฝาก หาของฝากครับ เป็นปลาส้ม ปลาส้มแล้วก็ไส้กรอกอีสาน กากหมูนะครับ เอาไปฝากลูก มีขนม หาของฝากก่อน นะครับ ของฝากได้แล้ว อ่ะ